และนี่ก็คือน้ำตกตาดหมอก น้ำตกเกาะใหญ่ทางเดินไปทางนี้
ร้อยห้าสิบเมตรนะ
จิ๊บจิ๊บ ความอลังการของน้ำตกตาดหมอก ไฮไลท์อีกอันหนึ่งของน้ำตกคือต้นไม้ต้นนี้ ดูรากเลย แล้วดูขึ้นมันนี่ ยอดนะ ที่เห็นข้างหน้านี่คือน้ำตก ตาดหมอก ลักษณะของน้ำตกตาดหมอกที่ที่สังเกตนะ คือตัวน้ำตกเนี่ย อ่า มันจะมีก้อนหินที่เป็นหน้าผาตัดตัดเหมือนเค้กเลยแล้วใหญ่โตมโหฬารมาก แล้วก็น้ำก็ไหลมาตามคันที่เห็นนะแล้วบริเวณลงมาข้างล่างนี่ก็จะเต็มไปด้วยก้อนหินใหญ่โตมโหฬารเนี่ย นี่ก้อนหินที่ใหญ่มาก นี่ ไม่รู้ว่ามนุษย์ต่างดาวได้มาตัดเอาไว้หรือเปล่าเนี่ยเป็นต้นก้อนเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยต้นไม้นี่ก็ใหญ่ใหญ่เนี่ยโอ้ยนี่คือธรรมชาติบริสุทธิ์แท้ๆเลย